สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ของนานาสตอรี่ค่ะ วันนี้นานาก็มีหวยสูตรคำนวณมา ฝาก เอฟ ซี เหมือนเดิมนะคะ เป็น หวย สูตรหวยวิ่ง ก็คือสองตัวมาหนึ่งตัว ก่อนที่จะไปดู สูตรคำนวณก็ฝากคำเตือนไว้ก่อนนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ตัวเลขมีเข้ามีหลุด ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค มาคำนวณกันค่ะ เราเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก หกศูนย์สามกับเจ็ดเก้านะคะ เราจะเอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมาตั้งนะคะ หก ศูนย์สาม เจ็ดเก้า แล้วเราก็บวกกันลงมานะคะ เก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหก ก็ใส่ที่หก สามบวกเจ็ดก็เป็นศูนย์ สามบวกศูนย์ก็เป็นสาม หกบวกศูนย์ก็เป็นหก หกบวกศูนย์ก็เป็นหก สามบวกศูนย์ก็เป็นสาม สามบวกหกก็เป็นเก้า เอา หกบวกสามก็เป็นเก้า สามบวกกับ เก้าก็เป็นสิบสองนะคะ ทีนี้เอาสองบวกเก้าก็เป็น หนึ่ง นี้เราจะได้เลข สองตัวนี้ ขออภัยนะ สองตัวนี้นะคะฝั่งนี้นะคะ สองตัวมาหนึ่งตัว แต่ถ้างวดไหน มันชนหกเยอะๆอย่างเงี้ย หกเยอะๆเนี่ยเก้าเนี่ยอาจจะเป็นหกนะคะ เพราะว่างวดนี้หกมันมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว หกมันมีสี่ หนึ่งสองสาม สี่ สี่ตัวแล้วทีนี้ผลมันออกอะไร มันออกหกสองหกนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเลขกันถ้าให้ตรงๆมันก็ไม่ได้ตรงๆงวดนี้ก็คือว่าในคำนวณสูตรนี้ก็คือว่าเด่นที่หกเนี่ย เด่นที่หก หกนี่มันมีเยอะกว่าก็คือได้ได้เลขเด่นเก้ากับหนึ่งเนี่ยเก้าก็เลยกลับหัวเป็นหกนะคะ งวดนี้ก็คือออกสองหก อันนี้นานาบอกเคล็ดลับก็คือว่าเราคำนวณได้ หกเนี่ยเยอะเนี่ยคือเก้าเนี่ยจะกลับหัวเป็นหกนะคะ งวดนี้มันออกหกสองหกนะคะ เพราะว่าสังเกตดูว่าเลขหกเนี่ยมันจะเยอะกว่าเลขเก้า ทีนี้งวดต่อมา มันออก หกสองหกกับเจ็ดแปดนะคะ หกสองหกกับเจ็ดแปด หก หก สองหก เจ็ดแปด แปดบวกเจ็ดก็แปดสองสิบหกก็เป็นสิบห้านะคะ อันนี้ก็เป็นสิบสาม หกเจ็ดแปด อันนี้ก็เป็นแปด สามบวกห้าก็เป็นแปด แปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ด แปดสองก็เป็นสิบหกนะคะ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะคะ เก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหกก็ใส่ที่เลขหกนะคะ งวดนี้เราก็จะมาวงเอาเลขเด่นนี้ สองตัวนี้ เราจะเอา เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็คือสามตัวนะคะ เนี่ยอย่างเนี้ย หกศูนย์สามกับเจ็ดเก้ามาเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็คือหกสองหกกับเจ็ดแปดนะคะ แล้วมาดูงวดนี้ว่าเลขออกอะไร หกสองหกเจ็ดแปด สี่แปดหนึ่งกับเก้าศูนย์นะคะ สี่แปดหนึ่งกับเก้าศูนย์ก็มาที่เลขเก้านะคะ ก็เข้าที่เลขเก้านี้ สี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์เข้าที่เลขเก้า ถ้าคนเขาซื้อหวยเป็นเขาก็กันไว้ทั้งหกทั้งเก้านั่นแหละเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้ามันเลขตัวเดียวกันอยู่แล้วไง สี่ สี่แปดหนึ่งกับเก้าศูนย์นะผลที่ออกก็คือเข้าที่เลขเก้า ทีนี้งวดต่อมาก็ สี่แปดหนึ่งกับเก้าศูนย์นะคะ สี่ สี่ แปด หนึ่ง เก้าศูนย์ สี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์ เก้าบวกศูนย์ก็เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งก็เป็นศูนย์นะคะ แปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้า แปดบวกสี่ก็เป็นสิบสอง เก้าบวกศูนย์ก็เป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ก็เป็นเก้า อันนี้เก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง เอาเฉพาะตัวท้าย เก้าสองเป็นสิบแปดนะคะ อันนี้เก้าบวกหนึ่งก็เป็นศูนย์ แล้วเราก็มาบวกกันอีกแปดบวกศูนย์ก็เป็นแปด เนี่ย งวดนี้เราก็รู้แล้วว่า ได้เลขวิ่งตัวเดียวงวดนี้ งวดนี้ได้เลขวิ่งเพราะมันเป็นเลขมัน แปดบวกศูนย์ไง ก็คือถ้าจะเอาแปดกับศูนย์เนี่ยมันก็คือสองตัวมาหนึ่งตัวถ้าเราบวกมาอีกเราก็จะได้เลขเด่นตัวเดียวก็คือเลขแปดนะคะ งวดนี้ แปดบวก แปดบวกศูนย์ก็ได้แปดก็คือเด่นแปดงวดนี้ก็คือวิ่งแปดตัวเดียว นี้เลข ออกอะไร ห้าเก้าแปดกับเจ็ดเก้านะคะ ก็เข้าที่หลักสิบ โอ้ยหลักไม่ใช่หลักสิบเนาะหลักหน่วยเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็คือห้าเก้าแปด ตีงวดถัดมา เอาห้าเก้าแปดกับเจ็ดเก้ามาตั้งนะคะ ห้า เก้าแปด เจ็ดเก้า เก้าบวกหกก็เป็นโอ้เก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหก แปดสองสิบหก อันนี้ก็เป็นสิบห้านะคะ เอาห้าใส่ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า เก้าบวกเจ็ดก็เป็น โอ้ยไม่ใช่แปดบวกเก้า เป็นสิบเจ็ด พูดผิด อันนี้เก้าบวกห้านี้เป็นสิบสี่นะคะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ห้าบวกหกก็เป็นสิบเอ็ด เอาห้าบวกเจ็ดนี่ก็เป็น สิบสองนะคะ สี่บวกเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ด ทีนี้ สองบวกหนึ่ง ก็เป็นสาม สองบวกหนึ่งก็เป็นสาม สามบวกสามก็เป็นหกนะคะ เราจะได้เลขเด่นนี้ จะได้เลขเด่นหกกับสามนะคะ งวดนี้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งออก หนึ่งหนึ่งหก กับเลขสองตัวล่างก็คือหนึ่งเจ็ดนะคะก็เข้าที่ เลขหกนะคะ เข้าที่เลขหก ทีนี้เอาหนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดมาตั้งนะคะ หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปด หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง แปดสองสิบหกก็เป็นสิบห้านะคะ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า เจ็ดสองก็เป็นสิบสี่ เจ็ดแปดเก้าอันนี้เป็นเก้า เห็นชัดไหมคะ ก็คือ เอาสี่ เอาห้าบวกสี่ก็เป็นเก้านะคะ เอาสี่บวกเก้าก็เป็นสิบสาม เก้าสิบ เป็นสิบสามทีนี้เอาสามมาบวกกับเก้าก็เป็น สิบสอง นี่นะคะเลขเด่น ได้เก้ากับสองนะคะ แต่ว่า งวดนี้เลขออก หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์นะคะ อย่างที่นานาพูดให้ฟังนั่นแหละก็คือว่า เลขหกกับเลขเก้านะมันเป็นตัวเดียวกันแล้วก็ ตีลังกา ก็คือว่าถ้าซื้อถ้ามันเด่นเก้าก็ต้องกันเลขหก ถ้าเด่นหกแล้วก็กันเก้านะคะ งวดนี้มันก็ออก เลขที่ออกตรงๆก็คือหกเก้าศูนย์นะคะ เลขเก้ามาอยู่หลักสิบนะคะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ออกหกศูนย์ล่าง ถ้าคนซื้อเลขก็คือแปลงเลขจากเลขเก้ามาเป็นเลขหกแล้วก็ถูกถูกหวยก็คือทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างนะคะ แล้วทีนี้มาดูงวดล่าสุดทีนี้ มันออก หกเก้าศูนย์กับหกศูนย์นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนกระดาษก่อน งวดสุดท้ายงวดที่จะมานี้ หก เก้าศูนย์ หกศูนย์นะคะ หกบวกศูนย์ก็เป็นหก หกบวกศูนย์ก็เป็นหก เก้าบวกศูนย์ก็เป็นเก้า เก้าบวกหกก็เป็นสิบห้า หกสองสิบสอง เก้าหกก็เป็นสิบห้า เก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่นะคะ ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ด เอาห้าบวกสี่ก็เป็นเก้า เก้าบวกกับเจ็ดก็เป็นสิบหกนะคะ งวดนี้เราได้เลขเด่นก็คือเลขหกกับเลขเจ็ดนะคะ ต้องมาให้เห็นนะคะหนึ่งตัว นี้หกกับเจ็ดนี้ต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวนะคะ แต่เราก็ต้องซื้อกันไว้บนล่างเพราะว่าเลขนะมันพลิกแพงได้ไม่ไม่ ฟันว่ามันเป็นบนหรือเป็นล่าง เพราะว่างวดนั้นมันก็ออกเก้าศูนย์มันก็ออกล่าง ล่างมั่งบนมั่งนะคะ เลขเด่นก็คือที่หกกับหกกับเจ็ดนะคะ แต่ว่าถ้าจะเป็นเก้านะเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้อยู่ แต่ว่า หกก็เด่นนะ คิดว่าไม่แน่นะหกอาจจะมางวดนี้ หรือว่าเจ็ดจะมา หกกับเจ็ดนะก็คือสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวจะหาดูว่า เลขนะมัน สูตรหลายๆสูตรว่ามันชนกับเลขอะไรนะคะ โอเคค่ะ จบคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ